7 เมืองที่กำลังจะหายไปจากโลกใบนี้ โลกใบนี้มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี ตึกสูงระฟ้าที่เพิ่มขึ้นตลอดทุกปี รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติอื่นๆ เช่น น้ำแข็งขั้วโลกละลาย หรือการเกิดแผ่นดินไหว คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าการเปลี่ยนแปลงของโลกในทุกวันนี้ จะส่งผลกระทบต่อเราอย่างไร แล้ววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชม 7 เมืองที่กำลังจะหายไปจากโลกใบนี้ครับ ซึ่งจะมีเมืองไหนบ้าง เราไปชมกันเลยครับ อันดับที่ 7 เมืองเวนิส ประเทศอิตาลี เมืองเวนิสมีประชากรอาศัยอยู่ราวๆ 300,000 คน เมืองนี้ถูกสร้างขึ้นจากการเชื่อมเกาะเล็กๆจำนวน 118 เกาะเข้าด้วยกัน เมืองเวนิสได้รับฉายาว่าเป็นเมืองแห่งสายน้ำ เพราะว่าเมืองทั้งเมืองนั้นตั้งอยู่ในน้ำนั่นเอง ซึ่งยูเนสโกยกให้เมืองเวนิสเป็นหนึ่งในมรดกของโลก แต่ในปัจจุบันเมืองเวนิสมีการยุบตัวของระดับพื้นดินลดลงประมาณ 24 เซนติเมตรในช่วง 100 ปีที่ผ่านมา การเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น อาจทำให้เมืองโรแมนติกที่สุดในโลกแห่งนี้ จมลงสู่ใต้ท้องทะเลในอนาคตอันใกล้นี้ อันดับที่ 6 เมืองไอวาโนโว ประเทศรัสเซีย ที่นี่เป็นเมืองที่เป็นศูนย์กลางแห่งอุตสาหกรรมสิ่งทอที่มีความสำคัญต่อประเทศรัสเซีย ด้วยเหตุผลนี้เมืองไอวาโนโวจึงดึงดูดหญิงสาวที่ต้องการหางานทำและมีหญิงสาวทำงานอยู่เป็นจำนวนมาก จึงได้รับฉายาว่าเป็นเมืองแห่งเจ้าสาวเลยทีเดียว ณ ปัจจุบันการแข่งขันอุตสาหกรรมสิ่งทอที่สูงขึ้น เนื่องจากการเข้ามาของประเทศจีน จึงทำให้เศรษฐกิจชะลอตัว และเมืองยังประสบปัญหาเกี่ยวกับธุรกิจสีเทา ทำให้อัตราการสูญเสียชีวิตนั้นสูงมาก คุณภาพที่อยู่อาศัยก็ไม่ค่อยดี และปัญหาการคอร์รัปชันต่างๆ ทำให้ผู้คนในเมืองนี้ย้ายไปอาศัยอยู่ในเมืองอื่น และอาจจะทำให้ที่นี่กลายเป็นเมืองร้างในที่สุด อันดับที่ 5 เม็กซิโกซิตี้ ประเทศเม็กซิโก เม็กซิโกซิตี้เป็นที่ตั้งของอาณาจักรโบราณ และขยายตัวเป็นหนึ่งในเมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลกในปัจจุบัน โดยมีประชากรมากกว่า 20 ล้านคน เมืองเม็กซิโกซิตี้มีพื้นที่ประมาณ 1,499 ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่บนยอดเขาแอสเท็ก และยังเป็นที่ตั้งของภาพจิตรกรรมฝาผนังของดิเอโก ริเวราอีกด้วย แต่ปัญหาของเมืองเม็กซิโกซิตี้ในปัจจุบันก็คือ การทรุดตัวลงของพื้นดินที่เป็นที่ตั้งของเมืองนั่นเอง นักธรณีวิทยาได้สำรวจพบแล้วว่า พื้นที่ของเม็กซิโกซิตี้นั้นกำลังจมลงในอัตราเฉลี่ย 4 นิ้วต่อปี และจมลงไป 10 เมตรในช่วง 60 ปีที่ผ่านมา ซึ่งเมืองแห่งนี้อาจจะหายไปจากแผนที่ของโลกในอนาคตข้างหน้าก็เป็นได้ อันดับที่ 4 เมืองซานฟรานซิสโก ประเทศสหรัฐอเมริกา ซานฟรานซิสโกมีประชากรประมาณ 890,000 คน ซึ่งมีสะพานโกลเด้นเกตเป็นสัญลักษณ์ประจำเมือง ซานฟรานซิสโกมีรูปร่างคล้ายสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดเล็ก ซึ่งมีพื้นที่เพียง 121 ตารางกิโลเมตรเท่านั้น ผู้คนส่วนใหญ่ในเมืองตระหนักถึงอันตรายจากการเกิดแผ่นดินไหวใต้เมืองแห่งนี้ ในปี 1989 ได้มีเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ที่วัดความสั่นสะเทือนได้ถึง 6.9 ริกเตอร์ เกิดขึ้นบริเวณชายฝั่งตะวันตกรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งนับว่าเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งที่รุนแรงที่สุดในรอบ 100 ปีของประเทศสหรัฐอเมริกา จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวใหญ่ครั้งนี้ ส่งผลให้เมืองซานฟรานซิสโกได้รับความเสียหายเป็นวงกว้าง และในปัจจุบันประชากรในเมืองซานฟรานซิสโกกำลังลดลงอย่างมีนัยสำคัญ อันดับที่ 3 เมืองทิมบักตู ประเทศมาลี ทิมบักตูเป็นเมืองโบราณของประเทศมาลี ตั้งอยู่ใกล้แม่น้ำนิเกอร์ และห่างจากทะเลทรายซาฮาราเพียง 13 กิโลเมตรเท่านั้น เมืองแห่งนี้มีอายุยาวนานกว่า 1,000 ปี ซึ่งเป็นเมืองทะเลทรายอันร้อนระอุ และนั่นจึงทำให้น้ำแต่ละหยดของในเมืองนี้มีค่าเท่ากับทองคำ ซึ่งนักวิเคราะห์เชื่อกันว่าเมืองทิมบักตูจะเป็นเมืองร้าง และหายไปจากโลกในอนาคตอันใกล้ เหตุเพราะความแห้งแล้ง และการเกิดพายุทะเลทรายครั้งใหญ่นั่นเอง อันดับที่ 2 เมืองเนเปิลประเทศอิตาลี เนเปิลเป็นเมืองหลวงที่งดงามของประเทศอิตาลี ที่เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในยุคโบราณ ซึ่งยูเนสโกยกให้เป็นหนึ่งในมรดกของโลก ภายใต้ความเจริญรุ่งเรืองในยุคโบราณ การระเบิดของภูเขาไฟวิซูเวียส ในคริสตศักราช 2479 นั้น ได้ทำลายเมืองปอมเปอี และสร้างความเสียหายให้กับเมืองเนเปิลเป็นอย่างมาก ซึ่งการระเบิดของภูเขาไฟลูกนี้จะเกิดขึ้นทุกๆ 100 ปี และมีการระเบิดครั้งสุดท้ายเมื่อปีพุทธศักราช 2487 นักธรณีวิทยาคาดว่าการระเบิดของภูเขาไฟครั้งต่อไป อาจจะทำให้เมืองเนเปิลหายจากโลกใบนี้ อันดับที่ 1 กรุงเทพมหานคร ประเทศไทย กรุงเทพมหานครมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 1,568.737 ตารางกิโลเมตร มีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่นกว่า 5 ล้านคน ซึ่งองค์กรการท่องเที่ยวโลกหรือ UNWTO ได้จัดอันดับให้กรุงเทพมหานคร เป็นเมืองที่มีผู้คนเดินทางเข้ามาเป็นอันดับ 2 ของโลก ซึ่งเป็นรองแค่กรุงลอนดอนเท่านั้น แต่ในปัจจุบันกรุงเทพมหานครประสบปัญหาน้ำท่วมตลอดทุกปี สาเหตุเพราะที่ตั้งของกรุงเทพนั้น เป็นพื้นที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล หรือเรียกว่าเป็นพื้นที่แอ่งกระทะนั่นเอง ซึ่งกรุงเทพมหานครนั้นประสบอุทกภัยอย่างหนักในปี 2554 และสร้างความเสียหายสูงถึง 1.4 ล้านล้านบาท ซึ่งในอนาคตระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น อาจจะทำให้ตัวเมืองกรุงเทพจมลงสู่ใต้น้ำก็เป็นได้ การเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติของโลกทุกวันนี้มีผลกระทบอย่างมาก ภาวะโลกร้อนก็เช่นเดียวกัน ในปัจจุบันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้ว เนื่องจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของคนทั้งโลก หากทุกคนใส่ใจกับเรื่องนี้อย่างจริงจัง แม้จะเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่เราทำกันอยู่ทุกวัน ก็อาจจะลดผลกระทบที่เกิดขึ้นในอนาคตได้